รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ว้าว
Fast Beauty in Slow Life ค่ะ
ค่ะ Women Variety นะคะ 5 นาทีที่จะเสกให้ชีวิตของสาวๆ นะคะ อยู่ในความสนุกสนานสดใสสไตล์ WALTZ ค่ะ
คุณน้องรู้ไหม
ค่ะ
ว่าเทรนด์ปีนี้เนี่ยเทรนด์อะไรที่มาแรง
ดอกค่ะ
ฮะ
เทรนเนี่ยค่ะ ลายดอกค่ะสไตล์ดอกเก๋
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ยนะ เราไปดูเทรนด์แบบเก๋ๆลายดอกแบบนี้กันเลยดีกว่ากับช่วง Let's Guess Wow พูดถึงเทรนด์ลายดอกเป็นแฟชั่นที่นิยมกันมากแล้วก็ไม่มีวันเชยค่ะ เพราะว่าลายดอกดอกไม้หวานๆนั้นเหมาะกับผู้หญิงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเดรส กระโปรง หรือกางเกง รวมไปถึงชุดราตรีเก๋ไก๋แตกต่างกันไป ผ้าลายดอกบางๆ พลิ้วๆนี้นะคะ เหมาะกับหน้าร้อนในบ้านเรามากๆเลยค่ะ ใส่แล้วก็สบายไม่อับชื้น แถมยังอินเทรนด์สุดๆ อีกด้วยค่ะ
โห พี่เมย์เทรนด์ลายดอกนี่มันอินสุดๆเลยอ่ะดูดิได้ใจ่มากเลยอ่ะ
ใช อยากใส่ชุดลายดอกให้สวยใสทำยังไงเหรอ ไปดูกันเลยในช่วง WALTZ Pick ค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับการเลือกเสื้อผ้าลายดอกให้เหมาะกับรูปร่างมาฝากสาวๆ WALTZ กันค่ะ หากคุณเป็นสาวรูปร่างสูงเพรียว เสื้อผ้าลายดอกที่เหมาะกับคุณก็คือ เสื้อผ้าลายดอกแบบใดก็ได้ เนื่องจากคุณมีรูปร่างที่สมส่วน แต่อยากให้ดูนำเทรนด์หน่อยก็ควรเลือกเสื้อผ้าลายดอกแบบกราฟิก หรืออาจจะเป็นลายดอกไม้ประยุกต์เก๋ๆก็ได้ค่ะ หากคุณเป็นสาวรูปร่างอวบ หรือค่อนข้างอ้วน เสื้อผ้าลายดอกที่เหมาะกับคุณก็คือ เสื้อผ้าลายดอกไม้เล็กๆ อาจจะเป็นโทนสีเข้ม หรือโทนสีสว่างหน่อยก็ได้ เพื่อเพิ่มความสดใสน่ารักให้กับตัวเอง หากคุณเป็นสาวรูปร่างสมส่วน แต่มีสะโพกใหญ่ เสื้อผ้าลายดอกที่เหมาะกับคุณก็คือ เสื้อลายดอกแบบที่มีสีสันสดใสสดใส ดอกใหญ่ ๆ ใส่คู่กับกางเกงสีดำเพื่ออำพรางรูปร่างช่วงล่างให้ดูสมส่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ
โห พี่เมย์อินมากเลยอ่ะ นี่ค่ะกุ๊บกิ๊บมีวิธีการทำนะคะ เข็มกลัด ดอกไม้จากผ้าลายดอกมาฝากค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลย อยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ ในช่วง RIY ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย
ร้านอาหารวินเทจเรโทรสโมสร รื่นเริงบันเทิงสุข ฟังเพลงสนุกยุค seventy แบบวันวาน
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไงของเก๋ๆแบบนี้ ไปเลยค่ะช่วง RIY ค่ะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะคะ 1. เศษผ้าลายดอกหลาย ๆ แบบ 2. เข็มเย็บผ้า 3. เข็มกลัด 4. กลันไกร 5. ได้เย็บผ้า วิธีการทำนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะนำผ้าฉีกออกจากกันให้เป็นชิ้นๆ ขั้นที่ 2นำเศษผ้ามาเรียงกันให้เหมือนดอกไม้ แล้วก็เย็บรวมที่ตรงกลางเลยค่ะ ขั้นที่ 3 ติดเข็มกลัดเข้าไป ก็จะได้เข็มกลัดลายดอกสุดอินเทรนด์แล้วค่ะ
โอ้โห จริง ๆ แล้วนี่มันก็ไม่ได้ทำยากมากมายเท่าไหร่เลยเนาะ
แน่นอนใช่ค่ะพี่เมย์พี่เมย์ก็ทำได้นะง่ายมาก
ใช่แต่ว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลา กิฟทำให้พี่อีกสามอันได้ไหมเอาสามสีเลยนะ
เนียนมากไปเที่ยวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ กับช่วง WALTZ Out นะคะ จะพาไปเที่ยวนะคะ ร้านอาหารเก๋ๆค่ะ ชื่อว่า Vintage Retro s m o s o ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้จะพาคุณแม่ไปทานข้าว แล้วก็ฟังเพลงสุดคลาสสิกนะคะ ในยุค 70 ค่ะ ที่ร้านอาหาร Vintage Retro สโมสรค่ะ ร้านอาหารบรรยากาศดีดีๆแถมเอาใจคนที่ชื่นชอบฟังเพลงแนวเรโทรโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ มาที่นี่นะคะ ก็จะได้พบกับพี่แดงนาราทิพย์พี่กุ้งตวงสิทธิ์และพี่ออสคีรีบูนด้วยค่ะ
โอ้โห ร้านคลาสสิกสุดๆ แต่เวลาหมดลงแล้ว แต่เทรนด์ดีๆของเราไม่เคยหมดนะคะ
อย่าลืมนัดของเราที่เดิมที่นี่คทบ5นะคะ4ทุ่ม25 นาทีค่ะ
ใครนะคะอยากจะเมาส์อยากจะคุย อยากจะแชทอะไรนะคะ ที่แฟนเพจของเรานะคะของ WALTZ ค่ะใน Facebook ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าลายดอกสวยๆ แบบนี้นะคะ กับ Forever 21 ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วลาตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ